อืม
เนี่ย
ลูกชิ้นก็มา
มึงเหี่ยวเต็มหน้าผากแล้ว
ลูกชิ้นด้วยเหรอ
อ่ะมาพี่น้องมา
สวัสดีเด้อจ้า
สวัสดีค่ะมาพี่น้องมากินข้าวตำหูกุ้งปลาน้ำกัน
กินไปเลย
ผักสดๆจากสวน
อืม สวัสดีครับพี่น้องครับมา
ตำหูสีสัน เผ็ดจีจัด
อืม ข้าวเหนียวสองมือเรียงเลย
เผ็ดขนาด
อืม
ก็เค็มจะน้อยเนาะ
อืม
ตำหู มันก็เปียกน้ำมะนาวเลย มันเย็นไง
อืม อืม หมูของแซ่บ <laughs> แซ่บนั่นกับปีเวียดนาม เนาะ มันใส่เข้าไปแล้วมันมีรสเฮ็ดให้เพิ่มความแซ่บไปเลยพี่น้อง อืม อืม อืม
มันจะไปจ่ายตลาดหมด
อืมอืม
มันมันช่วยไปตลาดบ่ทัน
ผู้ละตัวผู้ละตัวไปเลยเฮา
ซื้อข้าวเจ้าน้ำละ ตามมาหุง
สดๆจากสวนลุงเบิ้ลเนี่ยพี่น้อง อืม
เมื่อคืนไปนอนห้องฟัน
อืม ตอนน้ำเลย
กินข้าวแล้วคือว่า ว่า ว่าความฟันในท่าเขาคลำ มันขนาดเนาะ
ปลาทูสด อากาศเรามันบ่ได้เห็นกัน
เอฟซีฝากให้เจ้าหาร้อยเด้อ
ขอบคุณ
เดี๋ยวคอยไปเอามาให้
ขอบคุณ เอฟ ซี อะไรเด้อจ้าที่ฝากเงินมาให้ ทางคนยาก
อ้าว
มันสิฝากของใส่มาให้นำ
อืม
สบู่เป็นดอกเป็นนิด
สบู่เน็ตๆนี่ยังไงมันเป็นสบู่ส้มๆมันบอก
อืม
อ๋อ
แพงเด้อสิบอกให้
อืม
กูอาบน้ำ
มันกัดผิวดิ ก็ล่างหน้าเขาว่ามันเป็นแสบนะ
หน่อยกระบาง
นะ
เออ
ผิวใส
อืม
ผิวใส
อืมบอสำหรับคนมาเด้อกินข้าวเย่
ประตูคือขาวตำหุง
อ่า
แซ่บ
<laughs> เราก็เตรียมตัวไปขายของเราเนาะ
สามโมงถึง
อืม วันนี้ก็ค่ายามลูกข่อยพี่น้องแบบลูกมากก็
เอาแม่เป่า
มานั่งคนมากินเฉด
ม่วนข้างไรพี่น้องเลย
เอากินลูกอ่ะ
เฉดแซ่บ
กินกระเปียก สดน้ำเด้อนี่แม่สดน้ำ
อืม ผักมันสดมาล่ะเนาะมันเลยแซ่บเหมือนได้ผักอะไร นี่หน้าเบื้องคือจะเป็นคนไม่ค่อยมากินผักหรอกเนาะ นี่
เอาลูกอ่ะ
<laughs> อืม ไม่ค่อยมาผักอะไรอ่ะ อืม อืมอืมของสด
วีนี่มาเลิกงานแบบนี้
เที่ยงแล้วเนาะ
อืม
เที่ยงแล้วบ่นี่ค่ะ
เที่ยงแล้ว
ไปเถอะ มันก็กิน เห็นมาลูก นั่งกินข้าวเปียก
กินนั่นนี่เขาเปียกเจ้า เนี่ย
ลูกชิ้นน้ำ
มึงเฮียเต็มหน้าผากแล้ว
ลูกชิ้นด้วยอ่ะ น้ำมันไม่สดเอง ตำหูก็แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
อืมแซ่บดีมันบ่ได้ตีหย่องเพิ่น แซ่บน้ำกะปิ
อ๋อ
อืม เดินอยู่ <laughs> ญาติแล้วพี่น้อง
มันห้อนไรมันเอ้ามือทืนบ่แดง
แม่นมือถือเมื่องานก็ดับไปเที่ยหนึงเลยพี่น้อง ภายในสี่นาทีดับครับ
เคยซื้อเคยเห็นเครื่องซักผ้าทั้งน้อยๆเคยเห็นบ่
อยู่ไส
เอาในเว็บมาเด้ แบบพกผ้านะ
กิซักได้จักโต
ซักได้ทีละสองตัว
อืม
อืม
สองตัวนั้นก็ต้องเป็นผ้าที่บ่หนักแม่นบ่
เป็นเสือนี่แหละนี่ซักเป็นเสือนี่ล่ะ
อืม
เสือยืดนะ
เสื้อผ้าอืมกูจะผ่านิดหน่อยมันสักทงตีนสักกางเกงในเสื้อชั้นใน
แบบพกผ้านะคนสิซื้อไปไว้ในห้อง ซ่อนคนนั่งซักผ้าคนเจ็บเบิดแอว กาละมังหนึ่งว่าซั่นซะ ข้านหัวปลาพี่จ้ะ
อืม
น้ำอยู่ในซักผ้าบ่หล่อน ซักอยู่ปุ่นมันหล่อนดีคือหยัง
หมาตัวนี้ข้อยก็ยังเห็นลิลลี่ก็เกลียอีแม่ก็เกลียลุงเบิ้ลก็เกลียมันคือบ่อ้วนจักเที่ย
บ่กิน
เออ
บมันมามันอยากโชว์ๆเลยอะ
อืม มันแดงน้อยอะเฮานี่ซะมัน อ้วนดีเด้
เจ้าอะค่ะบ่มีเวียกว่างๆลงไปหาแม่แน่เปลี่ยนน้ำแม่แน่ ไปเฮินเฮินเฮินในบ้านนะ มาลงไปอยู่น้ำแม่ เฮ็ดเวียกซอยเล่า แล้วตนเล่าหาบน้ำหาบในอยู่ผู้เดียวนะ บัดที่ไปหันไปหนึ่งคนนำเอาเองดอก
จีได้
เอออร่อยลูก
จีได้
อืม
จีได้
อะไรกินอะไรไม่รู้จัก
อะไร
จีได้
เนี่ย
จีได้
บ่รู้จักภาษา
ผีผี
ฮะ
ผีเพิ่นเบิ่งการ์ตูนผีแหม ผีใจร้าย อืม
พี่ใจร้ายบ่ แม่นซะบ่
อืม
กูว่ามันบ่แม่นภาษาลาวภาษาไทยแล้วนะกูฟัง
ชาเขมร
อืมจะภาษาเพียงแล้วนี่ฮะ
อืม
ไปหา
จับ
สเวต
อืมแวบ
เออ
สเวต
ชุดชูแวบเด้แล่นชูแวบไปชูแวบมาเข้าใจบ่
อืม
เอาเอี่ยมขอโทษพี่น้องเอาสี่นาทีแล้วพี่น้องเอาก็ต้องเบิ่งกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ อืมก็อย่ามันดับไป สี่นาทีแล้วเด้อจ้า <laughs> ต้องบอกพี่น้องเพราะว่ากล้องบุกข่อยมันอยากดับ เดี๋ยวผู้กินกันสิว่า
แล้วนะ
จะกล้องข่อยไปจังใดแล้วเขาบ่รู้จักสิว่าอีกล่ะ
กี้น่ะมันสิได้ร้ายกว่านี้แล้ว
แม่นมันดับไปเทื่อหนึ่งหรอ
อร่อยบ่ลูก อร่อยจัง แซ่บหลาย แซ่บบ่สิ อืม
ตำบักหุ่งกันสิเว้าอีหลีกินได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ท้องบ่เผ็ดนี่ก็สิเว้าในท้องเล็กเด้อ เป็นคนที่กินเผ็ดแล้วบ่ค่อยเก็บท้องเด้อ
อยากกินต้มอึ่งเนาะ
นอกจากเผ็ดแล้วอีหลีเผ็ดแบบบ่มีข้าวห้องท้องให้เก็บอยู่
อึ่งมือว่างเดี๋ยวบ่มีไข่เลยบ่ซื้อ
แต่ว่าคันข้อยได้กินข้าวห้องท้องจักบั้นหนึ่งแล้วข้อยกินข้อยบ่เก็บอีหลีเด้อท้องน่าจะมันเงื่อน
ตัวน้อยๆจ้ะ
เขาก็กินเขาก็เจ็บเด้อ
หรือ เออหรือมันลึงก็บ่รู้คือกัน หน้านี่บ่แม่นว่าย่องเจ้าของดอกสังเกตแล้วบ่ค่อยเก็บท้อง อืม เอาพี่น้อง อันนี้ก็จะไปซ้ำนี่เนาะล่ะเนาะ
อืม
คำประสุดท้ายก็ขอบคุณนั่นผู้ใหญ่ใจดีเนาะล่ะเนาะเพิ่นให้
ค่ะขอบคุณ
จ้า
อัน
หลายๆ
ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าค่ะ
แม่นให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย